มาครับเดี๋ยววันนี้เรามาอัพลูกปืน FX นะครับเบอร์ 4000 นะครับ เดี๋ยวเพิ่มอีก3ตัวนะครับลูกปืน ของเดิมมี2นะครับเดี๋ยวเพิ่มอีก3เป็น5 5บวก1นะครับมา เริ่มรื้อกัน นี่จะเป็นลูกปืนที่เราสั่งมานะครับมี3ขนาดนะครับ ปั๊บโอเค รื้อแล้วก็เรียงไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นใช้กุญแจเบอร์12นะครับ เดี๋ยวเราต้องถอดมา ตรงนี้ก่อน ครับโอเคแล้วก็เรียงไว้ครับอะไรก่อนในรังเลยได้รู้ครับ ใช้กุญแจเบอร์12ไขออกนะครับ เรียบร้อยครับต่อไปถอดตัวนี้ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องถอดน็อต3ตัวนี้นะครับอีตัวนี้ไม่ต้องถอดนะตัวนี้เป็นน็อต คุมลูกปืนนะครับเราถอดแค่ตัวนี้ออกก่อน ใจเย็นๆนะครับถอดแล้วก็ จำนะครับว่าชิ้นไหนอยู่ส่วนไหนครับ เวลาประกอบได้ง่ายครับ3ตัวนี้จะยาวครับน็อตเท่ากัน ครับนี่ ถอดมาก็จะมีลูกปืนนะครับนี่ ชึบนี่ลูกปืนของมันนะครับ แล้วก็เรียงไว้ต่อไปถอด แกนหมุนนะครับ เดี๋ยวก็จะถอด น็อต4ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วย เคยไปหมุนของเพื่อนเล่นนะครับโอ้โหลื่นมาครับ เปลี่ยนมาแล้ว ของเดิมมีแค่2ตัวนะครับ นี่เราจะบวกเพิ่มไปอีก3ตัว เป็น5ตัวนะครับ ครับโอเคครับ มาเปิดข้างในดูกัน ปั๊บนี่ครับ นี่จะมีลูกชุดลูกปืนอยู่นะครับ ครับนี่เดี๋ยวที่เราจะเปลี่ยนลูกปืนคือ ตัวล่างนี่ครับสีฟ้านี่ครับนี่มันเป็นพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลูกปืนใส่นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งคือตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับมันจะมีขาวอยู่เดี๋ยวผมรื้อให้ดู ปั๊บ ใช้สกุไลแทงออกมาก็ได้ครับ นี่เห็นไหมขาวๆนี่อันนี้คือ บูทพลาสติกนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นลูกปืนให้หมดเลย ข้างในนี้2จุดนะครับที่เราจะเปลี่ยนเป็นลูกปืน นี่ครับ ตรงบูทสีฟ้ากับสีขาวนี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นลูกปืนนะครับ มา นี่ลูกปืนที่เราสั่งมา อีตัวนี้เดี๋ยวเรา ถอดออกมาเลยนะครับ นี่คู่กับตัวนี้ครับ โอเคเดี๋ยวใส่ ไปกับตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวหยอดน้ำมันหน่อย ให้ลื่นๆนะครับ สัก2หยดพอครับ 1 ถึง 2หยดพอโอเค แล้วก็ ตัวนี้นะครับ นี่คู่นี้นะครับ นี่ก็จะเป็นชุดตรงนี้นะครับนี่เราใส่ไปเลย ปุ๊บเราใช้ไขควงนะครับแย่เข้าไป โป๊ะ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ น้ำมันตามหน่อยครับ โอเคมาเดี๋ยวมาเริ่มประกอบเข้านะครับ ต่อไปก็แกนนี้เราใส่มาเสียบเข้าไป นี่เป็นสลักนะครับ นี่จะเป็น ลูกปืนที่เราใส่ไปแล้วนะครับแทนบูทพลาสติกนะครับ เราเปลี่ยนไปแล้ว2ตัวนะครับ มา ประกอบเข้าเหมือนเดิมครับ มาตัวนี้เดี๋ยวเราก็หยอดน้ำมันหน่อยครับ2หยดนะครับ โอเค นี่ก็เป็น ข้างในเราเปลี่ยนแล้วครับ2ตัว มา เริ่มประกอบเข้าที่นะครับ น็อตจะเป็น4ตัวนะครับขนาดเท่ากัน เรียบร้อยครับ4ตัวต่อไปใส่ ตัวนี้ครับ ปั๊บโอเค หยอดน้ำมันหน่อยนะครับ สัก2หยดพอ ปุ๊บ นี่ตัวนี้ครับมันจะมีเดือยอยู่เห็นไหมโผล่มา นี่จะเป็นลักษณะบุ่มเข้าไปก็ใส่ให้ตรงครับ แล้วก็ตามด้วยน็อต3ตัวของเขานะครับนี่ ถ้าตรงรูจะใส่แล้วเหลือเกลียวไว้ไข่หน่อยเดียวนะครับ อันนี้คือ ถูกต้องนะครับ เอาพอตึงๆมือพอแล้วครับไม่ต้องแน่นมาก โอเคเรียบร้อย ใส่ก็ใส่มือหมุนนะครับ ถ้าเราวางเรียงไว้ไม่มั่วครับเวลาเราใส่แล้วก็ใส่ตามที่เราถอดมาครับ โอเคตามด้วยเบอร์12ครับ ไม่ต้องแน่นมากครับพอตึงๆมือพอ ตามด้วยน็อตจี้นะครับกันน็อตคลาย นะครับต่อไป โอเค ด้วยสปูนครับ นี่ครับ เรียบร้อย โอ้โหดีกว่าเดิมเยอะครับ นุ่มมากครับ เกือบลืมแบบนี้กัน นี่ครับข้างในเราเปลี่ยนไป2ตัวนะครับแล้วก็ อีก1ตัวคือตรงนี้นะครับนี่ ตัวเกียร์สายนี่ครับ บุชมันเป็นบูชพลาสติกเหมือนครับเราจะเปลี่ยนเป็นลูกปืน ครับ นี่อันนี้ผมได้ตัดไปแล้วนะครับของเดิมเขาจะเป็น อันนี้ครับนี่มันจะประกบ อยู่ท่านี้เลยนะครับของเดิม นี่ผมได้ใช้มีดตัดไป ตัดออกผ่าออกเลยเอาเหลือแค่บ่าพอเราต้องแต่งหน่อยนะครับ แล้วก็อีส่วนของตรงนี้ ต้องใช้กระดาษทรายถูหน่อยนะครับ กระดาษทรายดูเบอร์สัก600-700ก็ได้ครับ ทำงี้ครับแล้วก็ ฝนไปเรื่อยนะครับ แต่อันนี้คือเราฝนเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาลูกปืนมาใส่ได้เลย โป๊ะนี่จะพอดีอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ ใช้พลาสติกนะครับบูชพลาสติกอ่ะ มันจะมีบ่าอยู่นิดนึง แล้วก็ตัดผ่าออกมาให้พอดี แล้วก็ใส่ไป สภาพเดิมครับ นี่ถ้าเราไม่ผ่าบูชพลาสติกไอ้ตรง รูเลอร์นี่นะครับตรงหมุนนี้มันจะจมไปนะครับ โอเคเราก็ประกอบเข้าเหมือนเดิม ก็เราก็จะเป็นได้ลูกปืน5+1นะครับ จากของเดิมคือ2+1นะครับ โอเค นี่ก็จะลื่นนะครับหมุนได้สบาย นุ่มครับดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ ความรู้สึกลื่นกว่าเดิมเยอะ เบอร์ FX 2000 อันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วครับ FX 2500 HG นี่เปลี่ยนไปแล้วตัวนี้ ก็จะนุ่มมากลื่น ตัวนี้เบอร์ 4000 นี่ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ใช้ลูกปืนเบอร์เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ3ตัว ลื่นมาก นุ่มมือด้วยครับ โอเค